ยุ่งกับหลวงตาดีนักเขาว่า ขอภาวนาปัจจัยสองล้านบาทซื้อบุหรี่ <laughs> จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นไม่เชื่อถามอีแอนดู <laughs> ขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอโอกาสแม่ชีและญาติโยมเนาะ วันนี้ก็ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย อ่า อ่าพอสนทนาธรรมไลฟ์สดตอนตีสี่ อยู่ดีๆก็ไฟดับ พอไฟดับแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ต่อ กำลัง อของขึ้นเลย <laughs> อ้าว ก็เลยไฟดับพอไฟดับสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีก็เลยอ่า อ่า หยุดไปเลยเนาะ อ่า อ่า เขาเรียกฝนหลงฟ้าเนาะ อ่าเดือนมกราเนาะ อากาศจะเย็นลงมั้งอ่าอุณหภูมิจะลดลง อ่าทำให้ อ่า อ่าฝนตกนะ ก็ดีเนาะต้นไม้เนาะก็จะได้ อ่าชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นเนาะ อ่า ฝนตกลงมา อ่าใจคนก็จะได้มีความเย็นนะ นะ เพราะทุกวันนี้ใจมันร้อนเหลือเกินเนาะ อ้าว โดยเฉพาะใจที่ขาดศีลธรรมเนาะ ใจจะร้อนเนาะ ทำไมใจถึงร้อนล่ะเพราะว่าอารมณ์ร้อนฮะ ไฟแห่งอารมณ์เนี่ยมันจะเผา นะ อ่า โลภโกรธแล้วก็หลง อ่า อ่าแต่พูดถึงเรื่องจริตสาม โทสะ นะแล้วก็โลภะ แล้วก็ราคะ นี่เนี่ยเนี่ย ไฟแห่งอารมณ์สาม อย่างนี้นะ ที่เผาใจคนเผาใจสัตว์เนาะ โรคอิจฉาโรคริษยา นะ แล้วจะทำให้ตาร้อนด้วยนะ <laughs> ยารักษาที่ดีก็คือธรรมะเนาะ โรคสามประเภทนี้ยาอย่างอื่น รักษาไม่ได้ ต้องเอาศีลธรรมเข้า มารักษา เพราะฉะนั้นนักภาวนานะนักปฏิบัติทั้งหลายนะเราชาวพุทธนะ นะ ต้องเอา นำเอายาที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้ ก็คือศีลธรรมเนาะ เอามารักษาใจตัวเองเนาะ วันนี้ก็เป็นอ่า อ่าเป็นความยินปิติยินดีเนาะที่พี่น้องสปป.ลาว จากท่าแขกเนาะ แขวงคำม่วนเนาะแขวงคำม่วน ได้มา เยี่ยมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วย สาธุ ทุกอย่างเกิดจากเหตุจากปัจจัยเนาะ จะอยู่ที่ไหน เราก็เป็นครอบครัวแห่งธรรมนะ ชาววัดป่าครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเราเนาะ อยู่ที่ไหนก็เป็นญาติเราเนาะ วันนี้ฝนตก นะ ตกถึงจะไม่แรงแต่ก็ตกทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้นะ วันนี้ก็งดออกบิณฑบาตด้วย นะ ก็เลย อ่า ฉันกันแต่เช้าหน่อยเนาะ วันนี้ก็ได้ยินว่าทางฝั่ง สปป.ลาวท่าแขกเนาะ มา ทำเผอ เผอใช่ไหม อ๋อพรุ่งนี้เนาะ วันนี้ ใครเป็นเจ้าภาพ อ๋อวันนี้ไอ้นกเนาะไอ้นกค่ะที่ไหนไอ้นกอยู่ไหนโอ้ไอ้นกเกาะเต่าเนาะ นะ นะ อ่าเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอะไรนะ สุกี้ สุกี้ สุกี้ยากี้ เลี้ยงก็ขออนุโมทนานะไอ้นกเนาะ ไอ้นกเจ้าของเรือสินทรัพย์นะ เจ้าของเรือสินทรัพย์สุราษฎร์เกาะเต่าเนาะ อ่ะ เรือสินทรัพย์เนี่ยโอ้ คันงามเลย ชื่อดีด้วยนะสินทรัพย์ น่าจะตก ฝนนี้น่าจะตกใส่ฝั่งแม่ชีเยอะๆเนาะ จะได้ไม่ต้องลดผัก <laughs> ตกฝั่งแม่ชีเป้าแหละเยอะๆ <laughs> นะ ตอนนี้ฟันหลวงตาโยก โยกอยู่สองสามซี่ ขนาดเพิ่งโยกเขาก็จองแล้ว มันอยากให้ฟันกูออกมาจริงๆเหรอเนี่ย ฮะ สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็เป็นความงดงามแห่งธรรมจริงๆเนาะ เห็นพระเจ้าพระสงฆ์มากมายเนาะ ที่มาศึกษามาปฏิบัติแม่ชีก็มากมายเนาะ อ่า เห็นแล้วก็รู้สึกเกิดปิติยินดีเนาะ อ่า อ่าถ้าใครไม่เคยมาเนาะก็จะเห็น ว่าโอ้มีนักบวชนะนักปฏิบัติมากมายเลยเนาะ เมื่อวานก็ขออนุโมทนากับ โยมมาจาก กรุงเทพนะ มาถวายกุฏิหนึ่งหลังเนาะ สาธุการด้วย นะ แล้วให้ขึ้นป้าย นามสกุลกล้วยไม้ณอยุธยาเนาะ ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ต้องดูถามทนายดู แล้วก็มี ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเนาะอืม เห็นเขาพูดเรื่องบุหรี่หลวงตามากมายฮะ ว่าหลวงตาสูบบุหรี่แกก็เลย หมั่นไส้มั้ง โอนปัจจัยมาสองล้านบาทเพื่อซื้อบุหรี่ให้หลวงตาร้อยปีบ้างสาธุ นะ <laughs> สะใจ แกว่า <laughs> ยุ่งกับหลวงตาดีนักเขาว่า ขอภาวนาปัจจัยสองล้านบาทซื้อบุหรี่ <laughs> จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นไม่เชื่อถามอีแอนดู <laughs> อ่ะ หลวงตาคงไม่ไปซื้อทั้งสองล้านบาทหรอก ซื้อแค่ห้าแสนบาทกูก็ อ่ะ สูบไม่หมดแล้ว เนาะ เพราะอายุคงอยู่ครบ อีกสามสิบปีก็ว่าเก่งแล้วอ่ะ เพราะอายุหกสิบแล้วสูบอีกสามสิบปีก็เก้าสิบแล้ว จริงไหม ก็ขออนุโมทนาด้วยเนาะ อืม เห็นไหมมีสิ่งเกิดขึ้นได้ทุกอย่างแหละนะ เมื่อเช้าก็ได้ปัจจัยโอ้ละเยอะเหมือนกัน อ่า ปัจจัยจากอ่าเป็นเงินกีบเนาะ ได้ตั้งเป็นล้านกีบหรือแสนกีบไม่รู้เนี่ย จำไม่ได้ ไม่ได้นับ ขออนุโมทนาในน้ำใจ ทางสปป.ลาวเนาะ ที่มีความ ศรัทธา หลวงตาแล้วก็ คณะสงฆ์แม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ หลวงตามีโอกาสก็คงได้ไปเมืองท่าแขกแขวงคำม่วงนะ ทางนครพนม ถ้ามุกดาหารเนี่ยคือสุวรรณเขตเนาะ ลาวเหนือเนี่ยจะขาว เพราะอากาศดี ถ้าลาวใต้เนี่ยจะดำ อากาศร้อน ฝนตกบ่อย คล้ายๆภาคเหนือกับภาคอีสานภาคใต้เราเนี่ยนะ แต่ไม่เคยไปแค่คิดเอาเองคำนวณเอาเองเนาะ ได้ผลดีเหมือนกัน หลังคาไม่มีเสียง ต่อไปพวกแม่ชีก็คงไม่มาไลฟ์สดที่นี่ที่ศาลาหรอกเนาะ เพราะว่าเขามีที่ นั่นอยู่แล้ว เดี๋ยวหลวงตาก็จะไปไลฟ์ต่อสองทุ่มสักวัน แต่ก็เปิดแล้วเนาะเปิดตอนวันที่สามสิบเอ็ด มีคนดูอยู่เหรอน็อต อ๋อแสดงว่าวันนี้อ่า ก็ยังมีคนดูพวกเรากินข้าวอยู่ <laughs> วันนี้อากาศดีจริงๆอะเนาะ อ่าฝนตกนะ อ่า ช่างเอก็ คงไปออกแบบห้องน้ำนะห้องน้ำที่ศาลานะ ทำไปสามห้องนะ พาทีมช่างก็ไปทำ เป็นห้องอาบน้ำด้วยจะไม่ได้เรือนไกลเนาะ ที่ศาลาหลังเก่านะ